สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วผมจะมาต่อเตาแก๊สกับพ่อ
มีอะไรบ้างนะที่ถืออยู่นั่นคืออะไร
นี่ที่ต่อเตาแก๊ส
สายมันใช่ไหม
ใช่
อ๋อแล้วเตาแก๊สอยู่ไหน
เตาแก๊สอยู่นี่
นี่นะฮะเตาแก๊สเป็นเตาแก๊สสองหัวนะฮะดูวิธีการต่อวาล์วความดันต่ำนะครับผมใช่ไหมอันนี้มันเป็น
ใช่
ยังไง มันเป็นแบบ ความดันต่ำนะฮะราคาก็ ประมาณนี้นะครับผม น่าจะเกรดเกรด เอ อยู่นะครับสายยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ผมจะต่อเข้าไป ตรงด้านล่างนี่นะครับผมที่ไป เตาแก๊สแล้วก็หัวออก อยู่ตรงนี้นะครับผม เรามาแกะกันเลย
ตรงนี้ด้วย
อ่ะแกะออกมา โอ้ ติดอะไรนะ
ติดอะไรอ๋อติดนี่ไง
นะ นี่นะครับ เตาแก๊สยี่ห้ออะไรนะ
ฮะ
โคเซ่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะออกมาเลยดีกว่า น้องไก่เอาตารางออกนะ เอาตารางออกไป เออออกมาเลย อืมใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็จะมีใบรับประกันนะฮะเขารับประกันมาห้าปีนะฮะ
ใช่
ราคาก็ ย่อมเยานะฮะไปถูกตอนลดราคาพอดี ได้ราคามา หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะ มันจะมีสายนี่นะฮะสายเราเอามาแกะกันเลยการแกะสาย
เอ
แกะสาย
แกะเอง
แกะสายออกมา มันจะยากไหมนะต่อเตาแก๊สนะยากไหมครับ
อืมน่าจะยากอยู่
อันนี้เป็นหัววาล์วนะฮะ หัววาล์วเราจะมาต่อกับตัวนี้เลย ต่อเข้าไปเลยนะฮะ ปั๊บ แน่นแล้วก็พอนะฮะพอตึงมือพอนะฮะ ละ อันนี้ต้องแน่นหน่อยนะครับผม เพราะว่าเป็นที่แก๊สเข้าไปในหัวเตาแก๊สนะฮะ โอเค ใส่ลอดมาข้างล่างแล้วก็มาใส่สายนี้เลยนะครับ น้อย แน่นนะครับแล้วก็เปิดทดสอบดู แกะนี่ออกก่อน ออกมาใกล้ ออกเลย นี่แหละเออเดี๋ยวมา เปิดหัวเตาแก๊สดูก่อนนะ เอาติดเตาแก๊สหน่อยน้องไก่ โอ้โหไฟแรงไหมน้องไก่
แรง
ตั้งเตาแก๊สเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลองการผัดเลยนะฮะว่า เตาดูดควันประดิษฐ์ของเราแล้วก็ สิ่งประดิษฐ์นะฮะ เตาดูดควันนั้นจะ ใช้งานได้ดีไหมนะฮะ จะไปลองผัดกันเลยครับผม อ๋อแล้วฮะตอนนี้แม่ครัวของเราก็ได้ทำการผัด นะฮะผัดพริกลงไปก่อนแล้ว เปิดเตาอบ เตาดูดควันนะฮะ เพื่อที่จะดูดกลิ่นฉุนขึ้นไป เตาแก๊สก็ร้อนไวมากนะฮะ ยังไม่ถึง สิบวินะฮะ ผัดพริกและหมูใส่เลย นี่นะกลิ่นฉุนๆเลยนะครับผม ให้น้องสาวนะฮะทำการผัด นะฮะ กะเพราหมูแรปนั่นเอง หมูยังเป็นก้อนอยู่เลยนะฮะ วันนี้น้องกายจะกินผัดกะเพราที่มีพริกเยอะที่สุดเลยนะฮะของวันนี้นะฮะ ใช่ไหมน้องกาย
ใช่
อ้าวแล้วไปปีนอะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ
จะเก็บหน้าตา
โอ้โหอย่าไปปีนเดี๋ยวมันตกลงมา
ถ้าใส่ไม่เยอะ
ใส่ชุดสไปเดอร์แมนแล้วก็
มันก็ไม่ฉุนไง เอาให้ฉุนที่สุด
นี่นะฮะกะเพราฉุนๆเลยนะครับผม เป็นไงครับเป็นไงครับ
บ๊ายบาย